อีกเส้นทางหนึ่งที่มุ่งมั่น นี่คือหนทางคนมีไฟ เทคโนโลยียิ่งก้าวไกล ประเทศไทยยิ่งต้องการ คนอย่างเธอ อาชีวะ คืออนาคตสดใส เรียนรู้กว้างไกล ก้าวไปให้ลองวิ่งตามอาชีวะ
มาอือหือ จอดเลยจอดเลยอ่า โอ้โห แหมเกือบล้มเดี๋ยวพวกเราทำสวนกันในนี้ใช่ไหมอ่าลงเลยครับป้า โหอากาศดีมากอ่ะ โหต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห สุดยอด เฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอาชีวะ to the Future นะฮะสัปดาห์นี้ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับน้องๆที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่เลยครับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะหรือว่าคนที่นี่เขาเรียกกันสั้นๆนะครับว่าสวนสมเด็จนั่นเองครับและที่ร่มรื่นแล้วก็ดูสวยงามสะอาดตาแบบนี้นะฮะก็เพราะว่าการดูแลจากน้องๆวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีนี่แหละครับที่เขามีหน้าที่คอยดูแลสวนแบบนี้ให้ดูดีแบบนี้ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบการเกษตรวันนี้ต้องดูรายการเราให้จบนะครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าอาชีพเกษตรนั้นจริงๆทำได้ไม่ยากแล้วก็มีรายได้สร้างให้ตัวเองแล้วก็ให้ครอบครัวได้ด้วยนะครับติดตามได้ทั้งหมดนะฮะในวันนี้ครับกับรายการอาชีวะ to the Future ในรูปแบบของอาชีวะสร้างชาติครับ ถ้าพูดว่าการเรียนเกษตรนะครับหลายคนคงอาจจะตัดไปเลยนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องความลำบาก อาจจะยากนะครับแล้วก็เหนื่อยต้องตากแดดตากฝน ต้องใช้แรงงานอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้จะเน้นในเรื่องของความรู้และก็เทคโนโลยีควบคู่กันไปโดยใช้สมองของเราเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่จะมาเรียนที่นี่นะครับจะต้องเรียนเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตและที่สำคัญนะฮะนำไปพัฒนาประเทศชาติได้ด้วยที่นี่เองก็จึงเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ครับที่จะเน้นไปในเรื่องของเกษตรและก็สามารถที่จะนำไปเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็มีรายได้ได้จริงครับ
ปกติเกษตรปัจจุบันไม่ลำบากไม่เหนื่อยไม่ต้องขุดดินฟันหญ้าเหมือนก่อนแล้วนะครับ
ครับผม อืม
เป็นการเรียนที่ใช้เทคโนโลยีใช้อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเรียนก็เป็นการนำความรู้จากห้องเรียนมาลงปฏิบัติจริง
ครับผม ครับผม
ในนี้มันจะมีเรียนทั้งสาขาพืชสัตว์ประมง
ครับผม
บริหารธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็มีสามัญสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่จะช่วยทำให้เขาเป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือเป็นการเรียนที่ต้องเรียนเชิงคุณภาพ
ครับ ครับผม
ก็คือในขณะที่เรารู้เนี่ยเราต้องรู้ธรรมชาติของต้นไม้ธรรมชาติของสัตว์ธรรมชาติของกิจกรรมที่เราได้จากการเรียนการสอนนะครับในการจัดการเรียนการสอนนี่เราไม่ได้เรียนแต่อยู่ในฟาร์มอย่างเดียวบางทีเราก็พาลูกศิษย์ลูกหาเราไปเรียนรู้ในสถานประกอบการ
ครับ ครับผม อืม
เพื่อเราจะได้ร่วมมือกับเขาในเรื่องของการที่เราจะรู้ว่าเขาต้องการเด็กที่มีคุณสมบัติแบบไหนมากกว่า
อืม
พอเสร็จปั๊บเนี่ยพอมีประสบการณ์ขึ้นมาจากการฝึกงานบ้างการทำงานในสถานประกอบการบ้างในระหว่างเรียนเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญ
ครับ
คือมันเป็นเป็นขั้นตอนการเรียนรู้ที่ประกอบด้วยห้าขั้นตอนนะครับมีความรู้มีความดีมีทักษะมีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ
ครับ อืม
พอถ้าถึงจุดห้าจุดเนี่ยรับรองเลยครับจบแล้วรวยแน่นะครับไม่จน
ตอนนี้เรามาเรียนรู้วิธีการปลูกอ้อยกันดีกว่านะครับ ตามมาเลยฮะ ถ้ามาถึงเมืองกาญครับ ถ้าไม่มาดูการปลูกอ้อยก็คงจะไม่มาถึงเมืองกาญนะฮะ เพราะว่าการปลูกอ้อยที่นี่เขาก็ไม่ใช่ว่าปลูกกันแบบเดิมๆแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่มในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ เข้าไป โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีส่วนช่วยให้นักศึกษาสามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยตรงเลยครับ
ใช่ครับ
มันปลูกยากไหมฮะอ้อยอ่ะ
ปลูกถ้าปลูกกับคนนี่ปลูกยากครับแต่นี่ปลูกกับรถก็ง่ายครับง่าย
ครับ อันนี้คือใส่อ้อยลงไปเป็นแบบแท่งๆอย่างเงี้ย แล้วลงไปแล้วเครื่องนี้มันก็จะตัดตัดตัด
ใช่ครับตัด
แล้วก็ปลูกลงไปในดินอย่างนี้เลย
ใช่ครับมันจะ
แล้ว
เป็นคู่กันนะพี่
อ๋อ แล้วเขากบให้เลยเหรอ พี่ไม่เห็นแบบมันโผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่มีพอครับมันคือมันกบโดยอัตโนอัตโนมัติของมันครับ
แล้วหลังจากนี้ล่ะ รอเวลามันโตอย่างเดียว
ใช่รอเวลาโตครับ
นานไหมกว่าจะถึงเอามาเก็บเป็นผลผลิตแล้วขายได้ครับ
สิบเอ็ดเดือนเนี่ยพี่เก้าถึงสิบสิบเอ็ดสิบสองเดือนถึงจะเก็บ
ก็เกือบเกือบปีเลยนะ
เกือบปีเลยครับ
อันนี้เป็นเป็นอ้อยพันธุ์อะไรที่ปลูกอยู่
นี่จะเป็นอู่ทองมั้งครับสุพรรณบุรีของผลิตมาครับ
ครับผม เป็นอ้อยที่เอาไปทำน้ำตาลให้โรงงานอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอ้อยที่เรากินที่เขาเห็นเขาคั้นตามเอ่อตามแบบรถเข็นน่ะ อันนั้นมันคือพันธุ์อะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นเป็นของสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ
ครับ มันเหมือนเหมือนกันไหมอ่ะ
มัน ไม่เหมือนครับดังนั้นมันจะกรอบกว่าและหวานกว่าครับทำคันน้ำมาครับ
เป็นพันธุ์แบบเอาน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โบ๊ทอย่างปลูกอ้อยแบบนี้มันมันจะได้กำไรยังไงอ่ะ
ได้กำไรไงพี่รหัสต้นทุนแล้วได้ไร่หนึ่งก็เจ็ดหกเจ็ดร้อยครับ
หกเจ็ดร้อยคือหมายถึงว่าลงทุนครั้งเดียวสำหรับเขาเรียกต้นต้นตออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ต้นตอครับต้นพ่อพันธุ์เนี่ยครับ
เออ ครับ แล้วก็ลงทุนปลูกไปก็ทิ้งระยะไว้สักปีหนึ่งแล้วก็เก็บผลผลิตมา
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องปลูกรื้อมาปลูกใหม่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ต้องเลยครับพี่อ้อยมันจะอยู่ได้สามถึงสี่ปีครับ
ครับ อ๋อ
การปลูกอ้อยครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ ก็ตัดไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่
ครับ
ก็ได้ประมาณสามถึงสี่ครั้ง
ใช่ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเราก็
หรือ
รื้อใหม่
ใช่หรือ
แล้วก็มาปลูกแบบนี้ใหม่
ใช่ครับ
ก็คือลงทุนแค่ครั้งเดียว
ลงทุนครั้งเดียวครับ
ส่วนสามสี่ปีที่เหลือก็เก็บผลผลิตไปเลย
ครับ
อย่างกาญจนบุรีที่ปลูกอ้อยเยอะไหม
ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยเยอะครับกาญจนบุรีครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็น อันดับหนึ่งอันดับสองเลยครับปลูกอ้อยนะครับ
ครับผมโบ๊ททำไมถึงมาเรียนเกษตรอ่ะ
อ๋อทางบ้านผมก็ทำเกษตรอยู่แล้วผมคิดว่าการที่ผมมาเรียนเนี่ยผมจะกลับไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม ครับ
สามารถฝึกทักษะตัวเอง
ครับ
ได้หลายๆด้านเลยครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกับพืชไร่พืชสวนหรืออะไรเนี่ยครับ
พี่ถามนิดหนึ่ง
ครับ
บางทีคนที่เขาไม่ได้เรียนเกษตรเขาก็ทำเกษตรกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยที่เขาทำตรงนี้นะ
ครับ
กับ ตัวเราเองพอมาเราเรียนปุ๊บเราได้วิชาความรู้มาเนี่ยมันมันต่างจากความรู้เดิมๆที่ไม่ได้เรียนเยอะไหมอ่ะ
ต่างเยอะครับพี่บางเรื่องไม่รู้เลยครับ
ครับ
บางเรื่องเช่นการปลูกอ้อยเมื่อก่อนนี่ผมไม่รู้เลยนะครับการปลูกอ้อยว่าเขาปลูกยังไงเมื่อก่อนนี่รู้แต่ว่าเขาปลูกกับมือใช้มือเกษตรกร
อ่า อ่า ครับ
บ้านผมปลูกกับมือครับยกล่องแล้วก็ใช้คน
ชาวบ้านเนี่ยเขารู้กันแบบนี้ทำแค่นี้อ่า
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี่รู้แค่นี้ครับแต่ผมมาอยู่นี่
ครับ
รู้ว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาใหม่มันเยอะเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็เลยมีอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมฮะข้าวโพดถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้ด้วยนะครับพวกเขาอยู่ด้านในแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังเช็คความชื้นของดินแล้วก็ตรวจดูแปลงศัตรูพืชครับตรวจดูศัตรูพืชครับ
ครับแล้วไอ้เครื่องมือมันคืออะไรอ่ะเห็นปักลงไปในดินนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับตรวจความชื้นของดินนะครับแล้วก็ค่า พี เอช ของดินหรือค่าความเป็นกรดเป็นด่างครับ
คือปักลงไปปุ๊บแล้วก็ตรวจวัดได้เลยจากจอตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหไฮเทคนะ แล้ววิชาที่เราเรียนตอนนี้มันคือวิชาอะไรครับในการปลูกข้าวโพดเนี่ย
วิชาก็คือการผลิตข้าวโพดนะครับคือ
ครับผม
จะเริ่มตั้งแต่การ ไถเตรียมดิน
อืม
จากนั้นก็เราก็ลงมือปลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูแลรักษาจน ข้าวโพดอายุครบเจ็ดสิบห้าวันแล้วก็เก็บเกี่ยวครับ
แล้วอย่างที่เห็นตรงเนี้ยปลูกกันเยอะมากเลยอันนี้อายุเท่าไหร่ฮะข้าวโพดเนี่ย
อันนี้อายุประมาณห้าสิบวันนะครับ
นี่ก็เหลือยี่สิบห้าวันก็ถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ครับผม ข้าวโพดเริ่มออกใหม่แล้วครับ
อ๋อ
ออกฝักแล้วครับ
แล้วพอได้ผลผลิตนี่เอาไปทำอะไรบ้างครับ
บางส่วนใหญ่ก็จะไปส่งโรงงานนะครับ
ครับ
โรงงานจะมารับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ส่งอุตสาหกรรมที่วิไลนะครับแปรรูปเป็นน้ำนมข้าวโพดนะครับ
ครับ อ๋อที่นี่ทำน้ำนมข้าวโพดด้วยเหรออร่อยไหมอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวต้องลองชิมครับ
อ๋อแล้วเราทำกับเขาปะ
อ๋อจะมีแผนกอุตสาหกรรมนะครับที่รับทำครับ
ครับ ส่วนเราปลูกอย่างเดียว
ผลิตครับ
ผลิตอย่างเดียว
ให้คุณภาพมันดีครับ
อืม สำหรับส่วนนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือน้ำนมข้าวโพดครับรสชาติผมบอกได้เลยว่าอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เคล็ดลับในการทำก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหากว่าอยากจะไปทำขายครับขั้นตอนง่ายๆไม่ยากเลยกำไรเห็นเห็นอยู่แล้วครับขายเนี่ยอย่างน้อยขวดละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทขายได้แน่นอนครับ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องทำการปอกเปลือกข้าวโพดที่เราได้มาก่อนค่ะ อ่าเมื่อเราปอกเปลือกข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวโพดค่ะไปฝานค่ะ เมื่อได้ข้าวโพดที่เราฝานเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมา
ครับ
ปั่นในเครื่องโมลิเน็กนะคะ แต่ว่าการปั่นนี้นะคะ เราไม่ควรใส่ข้าวโพดในจำนวนที่เยอะเกินไปค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่ข้าวโพดเยอะเกินไปนะคะ
ครับ
จะทำให้เครื่องปั่นทำงานหนัก แล้วก็เนื้อข้าวโพดก็จะไม่ละเอียดค่ะ ทีนี้เราก็จะ กรอง เราก็จะกรองทั้งหมดนะคะ ก็คือตอนกรองนี่สำคัญมากนะคะ เราต้องพยายามกรองอย่าให้กากหล่นลงไปในน้ำค่ะ เพราะไม่งั้นเราจะต้องทำการกรองใหม่ ก็คือที่พวกหนูทำก็คือหนูจะไม่ให้กากข้าวโพดลงไปเลยค่ะเราจะกรองทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ
ครับ ครับ
โดยการทำก็คือผ้าขาวบางอย่างบางสองครั้ง
อืม
แล้วก็อย่างหนาสองครั้งค่ะ
ครับ
พอกรองเสร็จได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำ ข้าวโพดนะคะ ไปตั้งไฟค่ะ เคล็ดลับอันนี้มีอยู่นิดนึงก็คือว่าการตั้งไฟที่พวกหนูนี่กันนะคะ ก็คือว่าหนูจะตั้งไฟแบบให้เบาที่สุดค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตั้งในไฟแรง น้ำนมข้าวโพดจะเป็นตะกอนค่ะ อุณหภูมิที่เราจะใช้ก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาค่ะ
ครับ
เมื่อได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่ Coffee Mate โดยค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลคนให้มันละลาย แล้วก็เป็นเกลือค่ะ พอใส่เสร็จหลังจากนั้นคนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สค่ะ แต่การทำของพวกหนูก็คือพวกหนูจะ ใช้การน็อกพาสเจอไรซ์โดยน้ำร้อนค่ะหนูจะกรอกทั้งที่ยังร้อนอยู่
ครับ
แต่ว่าหนูจะนำมาน็อกน้ำเย็นข้างนอกอีกรอบหนึ่ง ก็คือหลังจากนั้นเป็นอันเสร็จค่ะ เพราะว่าเราทำการน็อกน้ำร้อนเสร็จแล้วเรามาน็อกน้ำเย็นนะคะ จะทำให้การเก็บรักษาของน้ำข้าวโพดนะคะ อยู่ได้ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ โดยที่ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารเสียค่ะ
ต้องแช่เย็นไหม
แช่เย็นค่ะ
อือหวานหอมชื่นใจจริงๆอร่อยมากครับคุณผู้ชมฮะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของน้ำนมข้าวโพดนะคะก็คือหนึ่งเรื่องข้าวโพดค่ะ
อืม ครับ
ก็คือข้าวโพดของเรานะคะที่ได้นะคะ
อืม
ก็จะต้องเป็นข้าวโพดที่สดใหม่ค่ะ อย่างเช่นหักเช้าแล้วเราก็นำมาแปรรูปเลยค่ะ
อืม ครับเน้นความสด
ถ้าใช่ค่ะ ถ้าแบบว่าข้าวโพดที่อายุยังไม่ถึงแล้วก็หักมาหลายวันแล้ว แล้วนำมาทำจะทำให้รสชาติของน้ำนมไม่ค่อยอร่อยค่ะ
เกี่ยวกับการเกษตรที่เห็นของอาชีวะเองนะฮะผมก็ไปมาหลายแห่งแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้ที่เห็นเนี่ยปิ๊งไอเดียขึ้นมาสร้างรายได้ได้ชัดเจนนะฮะลองดูครับกับการปลูกดอกหน้าวัวขายครับในการปลูกก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกลงดินโดยตรงเพราะฉะนั้นเรื่องของไส้เดือนต่างๆไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับเราปลูกโดยการยกระดับพื้นขึ้นมาแล้วก็ปลูกในกาบมะพร้าวเท่านั้นเองนะครับในการดูแลก็ให้น้ำวันละหนึ่งครั้งแต่ถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับส่วนการให้ปุ๋ยก็เดือนละครั้ง และที่สำคัญครับสามารถปลูกได้ทั่วประเทศไทยได้ทุกภาคเลยนะครับคุณผู้ชมฮะในนี้ดอกหน้าวัวเยอะมากโอ้โหเต็มไปหมดเลยผมว่าเป็นพันๆดอกนะฮะเดี๋ยวเราลองมาถามน้องๆในนี้หน่อยนะฮะว่าทำไมเขาถึงต้องปลูกกันเยอะขนาดนี้แล้วปลูกแบบนี้เอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อพริ้วค่ะ
น้องพิว น้องพิวกับน้องพัดนะครับ เราเรียนสองคนเรียนอะไรมา
อ่าเราเรียนพืชศาสตร์ค่ะ
พืชศาสตร์เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาปลูกดอกหน้าวัวแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
เอ่อมันเป็นรายวิชาที่เราเริ่มเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่งนะคะและทีนี้เราก็เลยได้มาสานต่อในการดูแลรักษา
อ๋อ
ดอกนาวัวขึ้นมาค่ะ
เป็นคือหนึ่งในวิชาที่เราเรียนใช่ไหมแล้วทำไมอาจารย์ถึงเอาดอกหน้าวัวมาสอนให้เราปลูกให้เราเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะ เอ่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับเราค่ะซึ่งเราสามารถนำเอ่ออาชีพการปลูกดอกนาวัวเนี่ยไปใช้ใน
อ๋อ
ชีวิตชีวิตเราได้เลย ก็คือเมื่อเราจบออกไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปเพาะปลูกเองได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ก็คือสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราในนี้ปลูกประมาณพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ ประมาณหนึ่ง
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่ใช่ค่ะ
หนึ่งไร่ที่ปลูกอยู่ตอนนี้ หนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้นเออ
หนึ่งไร่เนี่ยเราปลูกได้หนึ่งหมื่นต้นค่ะ
หมื่นต้น
ใช่
แล้วเรากว่าจะเก็บเป็นดอกขายมันต้องใช้เวลานานไหมล่ะ
ประมาณหนึ่งปีค่ะ
ต้นโตหนึ่งปีแล้วถึงจะให้ดอกถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเก็บขายเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นวันนะฮะ
เออเราเก็บขายเนี่ยเราจะเก็บขายเป็นรายสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
รายอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะก็หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราสามารถเก็บได้หนึ่งพันสองร้อยดอก
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอก
ใช่ค่ะ
ขายดอกเท่าไหร่ครับ
ขายดอกละถ้าเกิดเฉลี่ยนะคะก็ประมาณดอกละแปดบาทค่ะ
ครับ ถ้าตีไป หนึ่งพันสองร้อย นะฮะคูณแปดก็ได้ สี่พันแปดร้อย บาท ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์
ต่อหนึ่งไร่
ใช่ค่ะ
ถ้าหนึ่งเดือนตีไปเอาง่ายๆ ห้าพัน บาท ห้า สี่ ยี่สิบ เดือนละ สองหมื่น ต่อหนึ่งไร่
ใช่ ค่ะ
ที่เราทำได้ก็ถือว่าเยอะเนาะสำหรับเราสองคนแหละครับการเรียนเกษตร
ใช่เลยค่ะ
ดียังไงครับ
เอ่อการเรียนเกษตรของเรานะคะก็เราก็เราจะได้รับความรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้รับรู้ขึ้นมาก่อนถูกไหมคะ
อืม ครับ
เราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ก็คือเรามีความรู้ทางด้านดอกนาวัวถูกไหมคะเราก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เป็นอาชีพหลักของเราได้
ครับ ครับผม อืมส่วนเราล่ะครับเรียนเกษตรดียังไงครับ
ครับเรียนเกษตรนะครับก็ สามารถสร้างรายได้ได้จริงนะครับ
ครับ
แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้เพราะเราได้ลงมือปฏิบัติกับตัวพืชจริงๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกหน้าวัวหรือดอกไม้อื่นๆนะครับ
อืม
เราได้สัมผัสเราได้ศึกษาได้ดูแลทั้งเรื่องการดูแลรักษา
ครับ
การป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ
อืม
เราได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้วเราสามารถนำไปประกอบอาชีพของเราได้ครับ
อืมมีความมั่นใจมากขึ้นไหม
ครับ
มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ยังไงฮะ
ก็เมื่อเราได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมคะเราก็จะมีความรู้พื้นฐานแล้วที่เราจะนำไปประกอบอาชีพของเราได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความรู้ทางด้านนี้เราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ความล้มเหลวของเราก็จะน้อยถูกไหมคะ
ครับ อืม อืม อืมอย่างน้อยห้องเรียนเหมือนห้องทดลอง
ใช่ ใช่ว่าเราได้ทดลองทำแล้วใช่ค่ะ
ล้มเหลวในนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ชีวิตจริงล้มเหลวมันก็คงจะขาดทุนแต่พอมีประสบการณ์ตรงนี้ก็
ใช่ถ้าเกิด
ยาวเลย
เดินหน้าได้เลยเต็มที่ค่ะ
ของเราแล้วครับ
ครับ
ยากไหมการเรียนเกษตร และถึงจะประสบความสำเร็จ
ก็ ไม่ยากนะครับอยู่ที่ใจล้วนๆเลยครับทั้งมีความอดทน
อืม
ถึงแม้เกษตรจะตากแดดนะครับแต่ว่าก็ สร้างความอดทนให้เราแล้วก็แบบ ทำให้เราได้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับเพราะเราได้สัมผัสกับงานนั้นจริงๆ
ครับ
ได้ปฏิบัติจริงครับ
เห็นแบบนี้แล้วตัดสินใจมาเรียนเกษตรกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรยากเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันไปไกลแล้วครับที่สำคัญนะฮะอยู่ฟรีกินฟรีนะครับที่พักก็พร้อมนะฮะเพียงแค่ขอแค่ตัวแล้วก็หัวใจที่เหลือครับเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็แบกความรู้ที่มีอยู่กลับไปพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองเท่านั้นเองฮะ ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนเกษตรครับ ทั้งๆที่บ้านตัวเองก็ทำเกษตรอยู่
ก็ผมอยากได้มารับความรู้ที่แปลกใหม่จากทางบ้านครับความรู้ที่
ครับผม
ต่างๆที่มีส่วนมากที่อาจารย์เขาได้สอนมาครับอยากกำนำกลับไปใช้ที่บ้านครับ
ครับผม ได้กลับไปใช้เยอะไหม
ได้ครับ
แล้วที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้าง
เขาก็
เชื่อไหม สิ่งใหม่ๆที่เราไปให้เขาอะครับ จากที่เราเรียนมา
ครับเขาก็แม่ก็ยอมรับก็ดีใจครับที่ลูกว่าทางบ้านก็ทำเกษตรไงครับ
ครับผม
แม่ก็กลัวผมจะไปด้านอื่นไงครับเพราะว่าเขาก็หวังไว้ว่าลูกอะอยากจะให้ลูกอะกลับไป
อืม
สานต่อ ทางการเกษตรที่บ้านครับ ผมก็เลยเลือกที่ว่าจะมาเรียนการเกษตรครับ
อืม อืม
เพื่อได้กลับไปช่วยแม่เป็นการเกษตรเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วครับนานแล้วครับคือว่า
ครับ ครับผม
แล้วตอนเนี้ย เด็กไทยครับหันไปเรียนพวกช่างแล้วก็เรียนสายอื่นนะครับ
ครับ
เพราะว่าแล้วถ้าเรียนไปเนี่ยอีกสักวันหนึ่งอ่ะจะไม่มีคนทำการเกษตรไม่มีคนปลูกข้าวให้เรากินครับ
อืม
ผมก็อยากชวนชวนเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับหันมาทำการเกษตรนะครับ
เรื่องรายได้ล่ะเป็นไงบ้าง
เรื่องรายได้นะครับก็ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงเนี่ยครับเราก็ได้ครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อเขากินเราปลูกกินเองก็ได้ครับอยู่บ้านเรามีพื้นที่เล็กๆเราก็ใช้เล็กๆของเรา
ครับ แต่ถ้าขยันมีโอกาสรวยไหม
ถ้าขยันนะครับเราตั้งใจทำแล้วก็เราทำอยู่เสมอครับโอกาสที่เราจะรวยมีแน่นอนครับถ้าเรา
อืม
เราตั้งใจครับ
การเรียนเกษตรที่นี่นะครับ นอกจากจะให้ความรู้กับน้องๆที่มาเรียนแล้วนะครับ ยังเผยแพร่ไปถึงชุมชนด้วยครับ คนที่อยู่ในชุมชนที่ทำการเกษตรก็ยังได้มีโอกาสเข้ามาหาความรู้ต่างๆ เพราะว่าอาจารย์เองเขาก็เปิดสอนให้กับคนเหล่านี้ครับ วันนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีครับ ที่นี่แหละฮะคือองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะบูรณาการนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอาชีพ สร้างรายได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะนำพาประเทศไทยนั้นเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคตได้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าพวกเขามีความตั้งใจและก็ลงมือทำจริงๆ วันนี้หมดเวลาของอาชีวะ To the Future ในรูปแบบของอาชีวะสร้างชาติแล้วครับ คุณผู้ชมถ้าดูอยู่นะฮะอยากจะติชมรายการนะฮะเชิญได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ และก็ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยครับ เราก็มีกิจกรรมดีๆของชาวอาชีวะมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ สัปดาห์หน้าครับสำหรับอาชีวะ To the Future นะฮะจะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่เรียนสายอาชีพ อนาคตจะสดใสแค่ไหนอย่าลืมนะฮะติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ดร.ชัยพฤกษ์ เสรีรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เยี่ยมชมพื้นที่ในโรงงานกลุ่มบริษัทมอนเด้นิชชินประเทศไทยจำกัด จากสถานประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร จังหวัดชลบุรี และให้กำลังใจนักศึกษาอาชีวศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพของมูลนิธิเฟืองพัฒนา ในลักษณะฝึกงานเต็มรูปแบบเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปี ซึ่งในปัจจุบันมีกำลังคนสายอาชีวศึกษาที่ฝึกงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มนักศึกษาอาชีวศึกษาที่เรียนระบบทวิภาคี และเข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพของมูลนิธิเฟืองพัฒนา กลุ่มนักศึกษาพิการอาชีวศึกษา และกลุ่มนักศึกษาที่เรียนจบแล้วได้รับการบรรจุเป็นพนักงาน ซึ่งเป็นไปตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการเส้นทางสู่อาชีพที่มั่นคง มีงาน มีเงิน มีวุฒิ ณ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี โดยมีคุณศรีวรรณ อรทัยวัฒนากุล ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลและผู้บริหารกลุ่มบริษัทมอนเด้นิชชินประเทศไทยจำกัดนำชม สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดการประชุมหารือแนวทางการจัดเตรียมความพร้อมของหลักสูตรเตรียมอาชีวศึกษา โดยมีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน โดยดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเสนอโครงการเตรียมความพร้อมอาชีวศึกษาซึ่งวางแผนให้นักเรียนนักศึกษาระดับปวช ปวส ที่เข้าใหม่เข้าค่ายเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพื่อปรับพื้นฐานทางวิชาการฝึกทักษะอาชีพและชีวิตปลูกฝังระเบียบวินัยและการอยู่ร่วมกันในสังคม และหวังผลละลายพฤติกรรมไม่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาท โดยโครงการนำร่องจะทำในสถานศึกษาอาชีวศึกษาจากจังหวัดสมุทรปราการสามแห่ง จังหวัดปทุมธานีหรือนนทบุรีอีกหนึ่งแห่ง คาดว่าจะมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยคน
เมื่อประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแรงงานต่างชาติจะหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศของเราอีกมากมาย
ไม่ต้องห่วงค่ะเยาวชนอาชีวะเราจะรับเข้าฝึกงานได้สัมผัสกับงานจริงรับรองว่าจบไปมีฝีมือแข่งขันกับต่างชาติได้แน่นอนค่ะ
เมื่อมีความรู้และมีประสบการณ์นักศึกษาอาชีวะ ก็คือบุคลากรคุณภาพ
มีลูกชายคนเดียวอยากให้เขาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวสร้างความมั่นคงและก้าวไปสู่ตลาดโลกได้
อาชีวะทำให้เยาวชนไทยมีความเชี่ยวชาญด้านทักษะที่ตลาดยอมรับ
ภูมิใจครับที่ได้รับโอกาสฝึกงานในบริษัทชั้นนำทำให้ได้ประสบการณ์ทำงานจริงและได้รับค่าตอบแทนไม่เป็นภาระของพ่อแม่
ได้ทำจริงก็รู้จริงแถมยังเรียนฟรีตามนโยบายรัฐบาลด้วยค่ะ
อาชีวะได้ให้โอกาสกับนักศึกษาและผู้ประกอบการเราพร้อมที่จะก้าวร่วมกันสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง
เรียนสายอาชีพดีกว่าลูกมีรายได้พร้อมฝึกงานมีโอกาสมากกว่า
ผมคิดไม่ผิดครับที่ตัดสินใจมาเรียนอาชีวะจบแล้วมีงานทำทันที
ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะ ที่กำลังจะหาที่ศึกษาเรียนต่อนะคะ ก็เอ่อทุกๆคนอาจจะคิดว่าการเกษตรเนี่ยทำให้เราตากแดดเราร้อนเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้น้องๆลองคิดใหม่ว่าถ้าเราถ้าเราได้ลองมาเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรักกับพืชที่เราได้เรียนได้เรียนได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องๆก็จะได้เรียนรู้อะไรที่น้องๆไม่เคยได้ทดลอง ก็อยากจะฝากให้น้องๆคิดดูนะคะว่า การเรียนต่อเกษตรไม่ได้ทำให้ให้น้องๆไม่มีอาชีพ แต่มันจะทำให้น้องมีอาชีพขึ้นมาได้ค่ะ
เด็กไทยนะครับไม่ค่อยที่จะสนใจเรียนเกษตรนะครับ นับวันนับวันก็จะมีคนที่มาเรียนเกษตรน้อยลงนะครับ เกษตรเนี่ยที่เนี่ยนะครับก็ดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับ ครับเรียนเกษตรนะครับ จะไม่มีทางตกงานนะครับ เพราะว่าผมก็สามารถทำงานที่บ้านได้นะครับ